สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lion Empire CFC มาพบกับข่าวสารของเชลซีกันอีกเช่นเคย
ข่าวแรก ฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้รายงานว่า RB ไลป์ซิกเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับติโม แวร์เนอร์แล้ว โดยโรมาโน่ได้ใช้คำว่า "Here we go" คำนี้มาเมื่อไหร่มั่นใจได้เลย โรมาโน่ได้รับแจ้งมาว่าจะเป็นดีลแบบถาวรไม่ใช่แบบยืมตัว และแวร์เนอร์กำลังจะเป็นผู้เล่น RB ไลป์ซิกในเร็วๆนี้ โดยราคาคาดว่าจะอยู่ที่ 30-35 ล้านยูโร แมตต์ ลอได้รายงานว่าเชลซีกับคาลัม ฮัดสันโอดอยกำลังเจรจากันอยู่ เนื่องจากโอดอยขอขึ้นบัญชีย้ายทีม เพราะโอดอยต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในตำแหน่งที่เขาถนัด ซึ่งโอดอยถนัดเป็นปีกซ้ายที่สุด แต่ถูกทูเคิลใช้เล่นวิงแบ็กค่อนข้างบ่อย ทำให้โอดอยไม่ค่อยโอเคกับตำแหน่งนี้ ส่วนทีมที่สนใจโอดอยก็มีทั้งดอร์ทมุนด์ เซาแธมป์ตัน และเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือเลสเตอร์ก็เป็นแฟนตัวยงของโอดอยด้วย นิซ่า คินเซล่าจาก Evening Standard ได้รายงานว่าเหตุผลที่แวร์เนอร์กำลังจะออกจากเชลซี เป็นเพราะแวร์เนอร์และทูเคิลได้ทะเลาะกันก่อนเกมที่จะพบกับเอเวอร์ตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งเบื้องหลังเข้าใจว่าทั้งคู่ได้มีการถกเถียงกันในที่ประชุมส่วนตัว ถึงเรื่องที่เขาสมควรได้เป็นตัวจริงมากกว่านี้หรือไม่ อันนี้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ รอดูหลังจากนี้จะมีเทียร์หนึ่งเข้ามารายงานเรื่องนี้ไหม จาคอบ สไตเบิร์กจากการ์เดียนได้รายงานว่าเวสต์แฮมพลาดในการยืมตัวคอนเนอร์ กาลาเกอร์ ซึ่งเวสต์แฮมได้มีการสอบถามทางเชลซีแล้ว แต่เวสต์แฮมได้รับแจ้งมาว่ากาลาเกอร์ไม่ได้มีความสนใจที่ย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เลย แมตต์ ลอยังรายงานว่าเชลซียังคงพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะเซ็นสัญญากับเวสลีย์ โฟฟาน่าให้ได้ และเชลซีอาจเตรียมเงินก้อนโตมากกว่า 80 ล้านปอนด์เพื่อที่จะคว้าตัวเขามา แต่ทางเลสเตอร์ได้ยืนกรานว่าโฟฟาน่าไม่ได้มีไว้ขาย แต่ทางเชลซีมีความรู้สึกลึกๆว่าเขาจะขายถ้าได้ราคาตามที่ต้องการ ดิมาซิโอ สายข่าวเทียร์หนึ่งจากอิตาลี รายงานว่านาธาน เอ็มพาดูมีเอมโปลี ทีมในอิตาลีเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับเขา เนื่องจากเอ็มพาดูเคยเล่นภายใต้การคุมทีมของเปาโล ซาเนตติ ที่เวเนเซียมาก่อน และปัจจุบันซาเนตติเป็นผู้จัดการทีมเอมโปลีทำให้เอ็มพาดูน่าจะไปที่นั่น ทางด้านสื่อ 90 มิลได้รายงานว่าอาดามา ตราโอเร่ตั้งใจที่จะย้ายออกจากวูฟแฮมตันก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลง ตราโอเร่เหลือสัญญากับวูฟแค่ 1 ปี และมี 2 สโมสรให้ความสนใจอย่างสเปอร์และเชลซี คาดค่าตัวของอาดาม่าจะอยู่ที่ราวๆ 15 ล้านปอนด์ สายข่าวจากประเทศสโลวีเนียบ้านเกิดของเบนจามิน เชสโก ได้รายงานว่ามี 4 สโมสรได้มีการเจรจากับเบนจามิน เชสโกจากเรดบูลซาลซ์บวร์ก ซึ่งมีเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปารีส และอาร์บีไลป์ซิก สื่อสเปนอย่างมุนโดเดปอร์ติโวได้รายงานว่าบาร์เซโลนาและเชลซีได้มีการพูดคุยกับแฟรงกี้เดยองแล้ว แต่มันจะต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะ ถ้าเดยองแจ้งไฟเขียวกับทางเชลซี เชลซีจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับบาร์เซโลนาทันที ตอนนี้เชลซีเป็นตัวเลือกเดียวเท่านั้นที่สามารถโน้มน้าวให้เดยองออกจากบาร์เซโลนาได้ ซึ่งเขาได้ตัดชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากการเป็นตัวเลือก และสื่อมุนโดเดปอร์ติโวยังได้รายงานอีกว่า บาร์เซโลนาใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับมาร์คอส อลอนโซ่แล้ว ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ 8 ล้านยูโร และจะเซ็นสัญญากัน 2 ปี โดยอลอนโซ่จะตรวจร่างกายไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนี้
ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ที่ด้านล่างมาพูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเชลซีจากช่อง Lion Empire CFC และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ